ตอนนี้เราก็ กำลัง นำรถไปเข้าศูนย์เช็ค หกพัน โลนะครับ ซึ่งคันนี้ก็ สามเดือนก็ขับไปแล้ว หกพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า กิโลนะ วันนี้ก็เลยนัดช่างเขา ไปเช็คตอน เวลาห้าโมงนะครับ เรามาดูกันว่าจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่เนาะ กับตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ปีใหม่นะครับ ปียี่สิบสอง ตอนนี้ก็กำลังออกจากบ้านนะครับ รู้สึกว่า เกียร์จะนิ่มกว่าช่วงแรกๆนะผมก็ไม่เข้าใจนะเมื่อ น้ำมันเครื่องเนี่ยมันใช้มา หกพัน โลแล้วนะครับ ของสั่งคอร้อยนะ ไม่รู้ทำไม รู้สึกเข้าเกียร์นิ่มนะครับ ก็ขับจากบ้านผมไป พระรามห้านะก็จะประมาณ สิบห้าถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลนะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าเส้นเอ่อ เวสเกตเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางแครายเนาะ ปกติเนี่ยตัวเกียร์เนี่ยผมก็เข้าแล้วมันจะแข็งๆหน่อยนะครับแต่พอ เข้าช่วงแต่ผมกลับมาจากเชียงใหม่รู้สึกว่าเกียร์มันนิ่มขึ้นไม่ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับน่าจะคิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกได้จริงๆนะ ตอนนี้ก็นัดเขาไว้ห้าโมงนะครับ รู้จะถึงทันหรือเปล่า เช็คแค่พันโลนะรู้สึกว่าจะเช็คแค่ ไม่กี่อย่างนะครับ น่าจะไม่เสียเยอะ ตัวฝั่งโน้นเนี่ย ฝั่งโน้นก็เยอะนะครับ เหลือเวลาสิบสองนาทีจะทันห้าโมงไหมนะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่รู้รถเยอะอะไรนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่ารถเยอะอะไรนะวันนี้วันเสาร์ รถเยอะมากเดี๋ยวเราต้องออก ซ้ายนะครับ เดี๋ยวออกไม่ทันเนาะ ค่อนข้างเยอะเลยนะวันนี้ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงห้าสิบหกแล้วนะ อีก สามนาทีนะครับกับ BigWing ที่อยู่ข้างหน้า ประมาณห้าร้อยเมตรนะ ดูกันว่าไฟแดงสามสิบปีนะครับ จะถึงทันหรือเปล่า นี่ก็วิ่งมา สามสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กลับมาประมาณแปดสิบเก้าสิบ ร้อยหนึ่งประมาณนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าทางศูนย์เนี่ยเขานัดห้าโมงแต่ศูนย์เขาปิดหกโมงนะเช็คชั่วโมงเดียวเหรอ <laughs> ผมก็งง ไม่เป็นไรเออเช็คเช็คไปนะครับนัดเขามาแล้วนะครับ ตอนนั้นผมมาเช็ค หนึ่งพัน โลเนี่ยก็เสียประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะใช้สังเคราะห์ร้อยตามที่ผมดูในสเปคเนี่ยถ้าใช้สังเคราะห์ร้อยในตอนเช็ค หกพัน โลเนี่ยก็ จะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะอยู่ที่เรานะว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว ครับถึงแล้ว ศูนย์ เช็ค หกพัน โลนะครับ เก็บก่อน พี่ครับมาเช็คระยะพี่นัดเขาไว้ห้าโมงครับ ตอนนี้ก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับใน หกพัน โลนะ ตอนนี้ก็เสียไป เจ็ดร้อยสาม บาทนะครับ นะ มีค่าน้ำมันเครื่องหนึ่งกระป๋องนะครับ ใส่เติมเนาะแล้วก็ เอ่อค่าเช็คห้าร้อยบาท นะครับก็รวมกันเป็นเจ็ดร้อยสามบาทรวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถือว่ารับได้พอดี น้ำมันเครื่องหายเราก็เติมเนาะดีกว่าถ้าเราไม่เติมเนี่ย มีปัญหาแน่นะครับโอเคเดี๋ยว ระยะต่อไปก็หมื่นสองนะรอบหน้าน่าจะเสียเยอะอยู่พอสมควรนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปรับแฟนก่อน นะครับที่ราชพฤกษ์ เดี๋ยวว้าไปกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง นะครับ ราชพฤกษ์เนาะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ ขับมานะครับ หกพัน โลก็น้ำมันเครื่องหายนะเขาก็เลยแนะนำให้เติมนะผมก็เลยเติมไปก็เสียไปสามร้อยบาท นะครับ น้ำมันเครื่องอย่าไปงกนะครับถ้าเครื่องเสียมาไม่ค่อยคุ้ม เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ แต่ก็ ใช้ได้อยู่เลยเนาะ ห้องเล็กก็มุดง่ายเลยนะเพราะรถก็ไม่ได้มิติใหญ่มากนะครับ มุดตามแบบ มุมๆอย่างเงี้ย ครับตามทรงตามซอกอะไรเงี้ยครับได้อยู่เลยนะ เราแฟนที่ Honda นะราชพฤกษ์นะครับ แต่ผมไม่ได้โม้นะ คือตอนที่เช็คพันโลแรกเนี่ย ประมาณ สองสามพันโลเนี่ย เกียร์แข็งมากเลยนะ แต่พอ หกพัน ปุ๊บเนี่ย เหมือนอะไร อะไรหลายๆอย่างมันลงตัวนะครับ เกียร์เข้านิ่มไม่ค่อยเสียงดังเนาะ แบบเข้าแบบนิ่มๆ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเพราะชินมือหรือเปล่านะ เวลาปัดขึ้นเนี่ยไม่ปักปักปักแล้วนะครับ นี่ครับ ไมล์ทั้งหมดก็ หกพันห้าร้อย กิโลนะครับ ใช้งานมา หกพัน โลไม่จุกจิกเลยนะ ไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับ มีแค่เรื่องเกียร์นั่นแหละนะครับ อาจจะเป็นว่าผมเองก็ได้เนาะ ปกติผมไม่เคยลากเกิน หกพัน รอบนะ พอลาก พอมาลากช่วงไปเชียงใหม่เนี่ย เครื่อง smooth กว่าเดิมมากเลยนะครับ หรืออาจจะเกี่ยวที่ช่วงแรกๆผมไม่ได้ลากเกิน หกพัน รอบก็ไม่รู้นะ รู้สึกเข้าเกียร์ง่ายด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวก็ปิดคลิปกันเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคหมากัดเปล่าอะไรนะ <laughs>